สวัสดีค่ะ FC เพื่อไทยและคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามช่องนวลค่ะ อยากฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เลือกตั้งครั้งใหม่นี้ให้เลือกเพื่อไทยสองใบนะคะ ไม่ต้องปันใจให้ใครแล้วนะคะ ให้เพื่อไทยมาบริหารประเทศค่ะ เพื่อไทยเท่านั้นที่จะนำพาประชาชนรากหญ้าทั้งหลายที่ยากจนอยู่แล้ว ให้ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ เลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวมาเป็นรัฐบาลค่ะ ไม่ต้องรักใคร ไม่ต้องปันใจให้ใครแล้ว พอแล้ว พรรคพี่พรรคน้องไม่มีจริงค่ะ มีแต่พรรคคู่แค้นอย่างเดียวค่ะ คู่ล้างคู่ผลาญกันอย่างเดียวค่ะ ไม่มีพรรคพี่พรรคน้องอีกต่อไป รักพรรคเพื่อไทยก็เลือกพรรคเพื่อไทยพรรคเดียวค่ะ รักสสคนไหนที่เป็นพรรคเพื่อไทยเลือกเข้ามาทำงานค่ะ อย่าเลือกพรรคที่ดีแต่ปากวาทกรรมอย่างเดียวค่ะ เลือกพรรคที่มีนโยบายกินได้ช่วยเหลือประชาชนจริงๆ ไม่ใช่พรรคที่ไม่เห็นหัวประชาชนเมื่อได้อำนาจแล้ว พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่เห็นหัวประชาชนค่ะ และรักประชาชนจริงๆ ค่ะ เลือกเพื่อไทยสองใบเท่านั้นนะคะ พี่น้องค่ะ